JackQuaid เปิดเผยว่าการไม่รู้สึกเจ็บปวดในภาพยนตร์เรื่อง Novocaine คืออาการป่วยที่มีอยู่จริง โดย JackQuaid ได้ให้สัมภาษณ์กับ The Hollywood Reporter ครับว่า ผมรับบทเป็นชายผู้ไม่รู้สึกเจ็บปวด ซึ่งมันคืออาการผิดปกติทางพันธุกรรมที่มีอยู่จริง ๆ ครับ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ระบบประสาทของผู้ป่วยเนี่ยจะไม่อนุญาตให้พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวด คุณฟังแล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นความสามารถที่เจ๋งดีใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผู้ที่มีอาการแบบนี้เนี่ยมีอายุเฉลี่ยแค่ไม่เกิน 25 ปีเท่านั้นครับ พวกเขาจำเป็นต้องกินแต่อาหารเหลว เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะกัดลิ้นตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ แต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครของผมเลือกจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมาโดยตลอด และเขาก็ใช้ความสามารถของตัวเองในการช่วยเหลือคนที่เขารักครับ ซึ่งการต้องแสดงฉากแอคชั่นที่ตัวละครเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย มันก็เป็นอะไรที่บันเทิงมากๆสำหรับผมครับ